สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่โรงยิม สี่พัน ที่นั่งสะพานหินนะครับเทศบาลนครภูเก็ตครับเพราะว่าวันนี้มีการแข่งขันฟุตซอลในรายการไอมาเน่ไทยแลนด์รอบชิงชนะเลิศครับในรุ่น ยู สิบห้า ยู สิบแปด แล้วก็รุ่นอุดมศึกษาครับวันนี้ก็จะเป็นการหาตัวแทนจากภาคใต้นะครับเพื่อที่จะขึ้นไปเล่นในรอบประเทศที่กรุงเทพมหานครพบกับทีมจากภาคเหนือภาคอีสานและภาคกลางนะครับว่าใครจะเป็นสองทีมที่ได้ขึ้นไปเล่นในลีกสูงสุดของไอมาเน่ไทยแลนด์ครับวันนี้นะครับด้านหลังก็รู้สึกว่าคึกคักมากครับ เพราะว่าเสื้อเหลืองนะครับก็เป็นตัวแทนจากภูเก็ตครับมาขนกองเชียร์มากันเยอะเลยนะครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่คึกคักมากโอ้ภูเก็ตภูเก็ตเข้าไปแล้วครับภูเก็ตภูเก็ตมาไปแล้วครับ โอ้โหดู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 บรรยากาศเลยดูบรรยากาศเลย ครับผมและนี่ก็เป็นประตูที่สองครับในนัดชิงชนะเลิศรุ่น ยู สิบห้า ครับของโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดภูเก็ตครับออกนำโรงเรียนธิดาแม่พระจากจังหวัดกระบี่ไปแล้วนะครับเดี๋ยวผลจะเป็นอย่างไรนะครับในอีกไม่กี่นาทีนี้ก็จะหมดเวลาการแข่งขันแล้วถ้า แชมป์เป็นของภูเก็ตนะครับเสื้อเหลืองนะครับก็จะได้เป็นตัวแทนของจังหวัดภูเก็ตเลยนะครับไปเล่นในรอบประเทศนะครับส่วนในรุ่น ยู สิบแปด นะครับก็เป็นโรงเรียนจากจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับที่ปีนี้สร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการทะลุมาชิงกันเองถึงสองทีมด้วยกันนั่นก็คือโรงเรียนทุ่งยางแดงพิทยาคมจากจังหวัดปัตตานีนะครับแล้วก็โรงเรียนเบตงวีระราชประสานจากจังหวัดยะลานะครับส่วนในรุ่นอุดมศึกษาก็เป็นการพบกัน ของเจ้าบ้านครับมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะครับแล้วก็พบกับมหาวิทยาลัยราชภัฏ ยะลาครับก็ในปีนี้จะเห็นได้ว่าน้องๆเยาวชนนะครับจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับทะลุมาชิงกันได้ถึงสามทีมด้วยกันก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับของการพัฒนาวงการกีฬาในจังหวัดชายแดนภาคใต้วันนี้ไปชมความมันและก็บรรยากาศเดี๋ยวมาสรุปผลการแข่งขันให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันครับ
เมียฉินมาได้เลยนะครับในด้านของทั้งเฉลิมพระเกียรติและของธิดาแม่พระกระบี่นะครับออกมาต่อครับริมเส้น คืนมาตั้งกันใหม่ตรงกลางแล้วยกมามงดักไว้ได้ครั้งครับ อ้าวแล้วดูครับจังหวะนี้ยิงสวนมาแล้วพยายามจะเร่งแล้วมาแล้วครับทางด้านของเฉลิมพระเกียรติโอ้โหนี่ครับเป็นหมายเลขแปดนะครับธนวัฒน์นะครับโอ้โหเอาแล้วครับประตูแรกมาแล้วนะครับ นี่ครับประเดิมรองเท้าใหม่เลยนะครับวันนี้ในสนามครับดึงหลบจังหวะนี้ ต่างกันใหม่ครับดูครับจ่ายคืนมาสองประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห สุดๆเลยครับจังหวะนี้ประตูที่สองครับเข้าทำกันได้สวยงามนะครับโอ้ตั้งแต่เสาตัวบอลมาแล้วดึงหลบตรงกลางครับ สองศูนย์ครับ ของบอลอยู่จ่ายตัดกลับมาออกมาต่อครับริมเส้นแล้วไม่ทันเลยครับหมดเวลาการแข่งขันครับโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ตโอ้โหเป็นแชมป์นี่ครับ โอ้เรียกว่าเหมือนแชมป์ในบ้านเลยครับเอาชนะทางของโรงเรียนธิดาแม่พระกระบี่ไปสองประตูต่อศูนย์นะครับนี่ครับของเฉลิมพระเกียรตินะครับโอ้โหวันนี้ได้เฮเลยครับเป็นตัวแทนของภาคใต้นะครับ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้รู้แชมป์ในรุ่น ยู สิบห้า ครับโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดภูเก็ตตอนนี้ผมอยู่กับน้องรังน้องรังสวัสดีครับ อ่าชื่อจริงชื่อเด็กชายอะไรครับ
เด็กชายพักพรเป็นเกมเนี่ยครับ
โอเคเป็นลูกครึ่งด้วยนะครับนี่เป็นลูกครึ่งประเทศ
นอร์เวย์ครับ
นอร์เวย์นะครับผมวันนี้ความรู้สึกของน้องหลังเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจมากครับที่พาทีมเป็นแชมป์ได้ครับ
อ่าเพื่อนๆเล่นกันได้ดีไหมครับ
ดีมากครับ
อ่าโอเควันนี้จะขอบคุณใครบ้างที่มาสนับสนุนเราเพื่อนๆคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองพี่ๆน้องๆ
ก็ขอบคุณทุกคนครับที่มาเชียร์นะครับ
อ่าโอเคน้องหลังก็ออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับว่าพูดไม่ชัดพูดไม่เก่งนะครับแต่ว่าวันนี้เนื่องจากว่าอาจจะเพิ่งแข่งเสร็จแล้วก็เหนื่อยแล้วก็ความตื่นเต้นดีใจที่ได้แชมป์นะครับก็ขออวยพรนะครับไปแข่งในรอบประเทศก็ขอให้ประสบความสำเร็จได้แชมป์ไปเล่นในลีกสูงสุดอยากไปเล่นในลีกสูงสุดนะครับอ่าโอเคก็ต้องขอแรงใจจากพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตด้วยนี่คือรุ่น ยู สิบห้า มัธยมหนึ่งเดียวของภูเก็ตนะครับที่ได้ผ่านเข้าไปเล่นในลีกรอบประเทศของไอมาเน่ไทยแลนด์วันนี้ขออวยพรให้โชคดีขอบคุณครับ เออ ตอนนี้ก็อยู่กับอาจารย์ผู้ฝึกสอนของโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดภูเก็ตครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อครูสันตินะครับดอมะนะครับหรือว่าเป็นครูนะครับในโรงเรียน เฉลิมพระเกียรตินะครับสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ตครับ
อ่าวันนี้ความรู้สึกที่เราพาเด็กๆประสบความสำเร็จได้แชมป์เป็นตัวแทนภาคใต้
ครับถือว่าต้องบอกว่านะเกินฝันนะครับทีแรกผมคิดไว้ก็คือขอให้ผ่านนะครับรอบแรกนะครับ บอกเลยครับเด็กๆถ้าผ่านเราก็โอเคแล้วนะครับแต่ทีนี้เด็กสู้นะครับโค้ชก็รู้สึกว่าดีใจนะครับที่ซ้อมมาเวลาประมาณสามเดือนนะครับเด็กก็พยายามกินนะครับตั้งแต่รอบ รอบแปดรอบรองนะครับจนถึงครับรอบชิงนะครับว่าเด็กๆก็ทำได้
อ่าโอเควันนี้อยากจะขอบคุณใครบ้างครับผม
ครับก็ทีแรกต้องขอบคุณครับผอนะครับคนดีพรผลนะครับ ที่ช่วยนะครับ support ทีมนะครับแล้วก็คณะทีมครูนะครับ staff ต่างๆเครือข่ายผู้ปกครองนะครับกองเชียร์นะครับนักเรียนครับที่มาเชียร์ในวันนี้ครับ
ครับผมอ่าก็ต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับกับโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดภูเก็ตก็ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวภูเก็ตติดตามเชียร์พวกเขาต่อไปในรอบประเทศด้วยวันนี้ขอบคุณอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ฟุตซอล Qualify The Championship สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีครับระหว่างโรงเรียนทุ่งยางแดงพิทยาคมจากจังหวัดปัตตานีพบกับโรงเรียนเบตงวีระราชประสานจากจังหวัดยะลาครับ เกมเริ่มครับคู่ชิงชนะเลิศรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีโซนภาคใต้ครับ เบตงเป็นฝ่ายเกมลูกเล่นและยิงเกาะเลยครับ มาอีกครับเบตงมาอีกรอบครับเข้าซ้ายมาหนีมาได้เสาสองมีแล้วเรา หนึ่งศูนย์ เลยครับโอ้ออกนำแล้วครับทีมจากยะลาครับเบตงวีระประสานจากกัปตันทีมพีรพลอนุสรณ์ประเสริฐครับ ทุ่งยางแดงครับยัดมาแล้วสุดท้ายเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โห ตีเสมอได้เร็วครับหมายเลขสองครับฟอซันอาบูวะฮะ สลาวุธ วางมาหน้าปากประตูโขกต่อแล้วก็สองหนึ่งครับโอ้โห มาแล้วครับสูตรนี้สูตรติดแล้วครับ ทุ่งยางแดงแอร์ไลน์เป็นฟอซอฟันอาบูวะครับ แล้วก็จบเกมครับเสมอกัน สองสอง ต้องตัดสินกันด้วยการดวลจุดโทษครับคู่นี้ เรียบร้อยครับ ไม่พลาดครับอาดิลัน คนแรกของเบตงหมายเลขสี่ครับ สิทธิศักดิ์จิจู ยิงเพื่อเสมอครับ ไม่เข้าครับไม่ผ่านสราวุธครับโอ้โห ไปถูกทางครับสราวุธมาครับต่อไปทุ่งยางแดงคนที่สองหมายเลขเก้าครับ อีกฟานเจฮะ โอ้โหลูกนี้ลอดขาเข้าไปครับ จอบแอสซิสจากเบตงครับเท้าซ้าย เรียบร้อยครับลูกนี้นิ่งพอครับ ทุ่งยางแดงต่อไปเป็นกัปตันทีม หมายเลข แปดครับ นัสรินจาดา ไม่พลาดครับนัสริน มาครับมูฮัมหมัดไซฟุตดีนลูกนี้โอ้โหสามเหลี่ยมสวยเลยครับสลาวุธนี้ไม่ได้ขยับเลยครับ อานัจจารงเจอกับอดินันลูกนี้ไม่พลาดครับสี่คนเข้ารวดเลยครับ ทุ่งยางแดง เรียบร้อยครับลูกนี้ยังต่อลมหายใจได้อีกเฮือกหนึ่งครับสำหรับเบตง แต่คนสุดท้ายทุ่งยางแดงต้องเข้าครับเพื่อเป็นแชมป์ในโซนภาคใต้ครับ ต้องลุ้นให้อาดินันเซฟครับสำหรับเบตง ซอฟันอาบูวะไม่พลาดครับเรียบร้อยครับโรงเรียนทุ่งยางแดงพิทยาคมครับเอาชนะจุดโทษโรงเรียนเบตงวิลาประสานคว้าแชมป์ไอเมเน่ฟุตซอลไทยแลนด์ควอลิฟายเดอะแชมเปี้ยนชิพโซนภาคใต้ได้สำเร็จครับ พร้อมเงินทุนการศึกษา สามหมื่น บาทและได้เข้ามาเล่นในรอบสุดท้ายรอบประเทศที่ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับ
ครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมทุ่งยางแดงพิทยาคมจากจังหวัดปัตตานีด้วยเอ้ อ่ะโอเคนี่ก็ถือว่าเป็นการชิงชนะเลิศกันระหว่างสองทีมจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับผลปรากฏว่าปัตตานีเอาชนะยะลาไปจุดโทษกี่ลูกนะกี่ลูกนะ
ห้าสี่
ห้าสี่ครับโอ้โหตบมือทีเฮทีโอ เคอ่ะเป็นไงบ้างความรู้สึกที่เราได้แชมป์ในภาคใต้ครั้งนี้
รู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นตัวแทนภาคใต้ครับ แล้วก็
ติดตามรายการแข่งขันของฟุตซอลของไอมาเน่ไทยแลนด์มานานหรือยัง
นานแล้วครับ
ทำไมเราถึงทำได้ในครั้งนี้เพื่อนเพื่อนเราดีหรือว่าโค้ชเราดีหรือว่าทุกอย่างมันดีหมด
ทุกอย่างมันดีหมดครับ
อ่าแล้วตัวเราดีไหมครับ
ดีครับ
หน้าตาล่ะครับ
ไม่รู้ครับ
<laughs> โอเคแล้วก็วันนี้อยากจะขอบคุณใครบ้างพูดเลย
ขอบคุณโค้ชแล้วก็ขอบคุณผอผอส่วนด็อกเตอร์ส่วนไปส่วนปฏิฆาหัวเมืองครับ ขอบคุณทางกองเชียร์ทางโรงเรียนทางบ้านด้วยครับ
อ่าโอเค
แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่
อ่า
ช่วยช่วยทีม ช่วยช่วยกันเล่น
อ่าขอคุยกับผู้รักษาประตูหน่อยโอ้โหคนนี้คนนี้ เซฟเซฟหลายลูกมากคนนี้โอเคอ่ะถือไว้ถือไว้ถือไว้
ใช่
ตอนนี้แนะแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับผมชื่อนายสราวุธเอียดนุ้ยครับ
สราวุธอะไรนะ
สราวุธเอียดนุ้ย
เอียดนุ้ยอ่าโอเค วันนี้เซฟไปกี่ลูก
ไม่รู้ครับ
นับไม่ถ้วนเลยเพราะเขายิงรัวๆเลยแต่เราก็เซฟได้
ครับ ครับ
วันนี้รู้สึกดีใจไหมครับภูมิใจไหมครับ
ภูมิใจครับ
อ่าแล้วก็ คู่คู่แข่งแต่ละทีมที่เราผ่านมาได้เป็นยังไงบ้างครับพูดถึงเขาหน่อย
ก็เก่งครับ
เก่งนะโอเคอ่ะอยากจะขอบคุณใครบ้างเป็นภาษาไทยอ่ะคนนี้
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับที่ส่งมอบให้น้องๆพี่ๆโรงเรียนที่แดงพิทยาคมครับขอบคุณครับ
อ่าโอเคโอเคก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุ่งยางแดงด้วยมารวมตัวกันรวมตัวกันเฮอีกทีหนึ่ง หนึ่งสองทุ่งยางแดง ครับแล้วก็ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จอีกหนึ่งท่านของโรงเรียนทุ่งยางแดงพิทยาคมนะครับก็คือคุณครูซีครูซีสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผมชื่อนายตัดมีเซลาเตะนะครับชื่อเล่นชื่อซีครับ
อ่าโอเคครูซีวันนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างที่เรานำพาน้องๆประสบความสำเร็จแล้ว
ครับก็ เป็นความปลื้มปิติมากๆเลยครับเพราะว่า เรา มีความที่จะพยายามที่จะมาตั้งแต่หลายๆปีที่อามาเน่ได้ทำแล้วก็ปีนี้ได้มีโอกาสที่เข้าร่วมแล้วเราก็ฝึกฝนเป็นอย่างหนักอย่างหนักมากนะฮะแล้วก็เมื่อคืนก็ไม่แทบจะไม่ได้นอนเลยฮะเพราะว่าศึกษาคู่แข่งกันแบบให้ละเอียดเพราะว่า เขามาดีอยู่แล้วครับเพราะว่าของเบตงเนี่ยจะเป็นของฟุตซอลโดยเฉพาะครับก็เลย เราก็พยายามหาวิธีการหาวิธีการเล่นที่จะทำให้ต่อต้านในการเกมรุกของเขาให้ได้ครับผม
ท้ายอยากจะขอบคุณใครบ้างให้ขอบคุณไอมาเน่ขอบคุณโรงเรียนขอบคุณผู้บริหาร
ครับก็ขอบคุณอย่างแรกนะฮะขอบคุณผู้บริหารนะครับผอครับดรตวนปฏิหาหัวเมืองนะครับที่ให้โอกาสพวกเราได้มาแสดงศักยภาพแล้วก็ขอบคุณรายการดีๆใหญ่ๆแบบนี้ขอบคุณทางอามาเน่นะครับที่ให้โอกาสทางโรงเรียนทุ่งยางแดงนะครับได้มา ร่วมสนุกนะครับได้มาร่วมการแข่งขันรายการใหญ่ที่สุดของภาคใต้แล้วนะครับถือว่าแล้วก็ขอบคุณนะครับ แรงเชียร์จากทางบ้านแล้วก็สิ่งที่อยู่ที่นี่แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ทำให้เราได้มีองค์ประกอบและก็ได้ทำให้เราได้ไปต่อในรอบประเทศครับผมมาเลยครับ
อ่ะก็ถือว่าเป็นความในใจนะครับของคุณครูตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับจากพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็ถือว่ารายการดีๆอย่างไอมาเน่ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพรอบคัดเลือกโซนภาคใต้เนี่ยก็เปิดโอกาสนะครับเปิดช่องทางเปิดเวทีให้กับน้องๆหลายๆคนในพื้นที่ได้แสดงความสามารถกันน้องๆทีมไหนที่ยังไปไม่ถึงฝั่งฝันยังเสียใจอยู่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ ลุกขึ้นยืนมุ่งหน้าฝึกซ้อมต่อไปส่วนโรงเรียนทุ่งยางแดงก็ขอให้พัฒนายิ่งขึ้นฝึกซ้อมยิ่งขึ้นเพื่อที่จะได้ไปเล่นในรอบประเทศในลีกสูงสุดของไอมาเน่ไทยแลนด์วันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
มาดูครับคู่ชิงชนะเลิศนัดที่สองครับยะลา ต้องชนะเท่านั้นนะครับ คุมความได้เปรียบในเกมแรกมาครับของราชภัฏภูเก็ตนะครับชนะมา อารุ พลิกมาแล้วยิงโอ้โหมาแล้วครับหนึ่งประตูศูนย์ครับโอ้โหนี่ครับค่อยๆนวดค่อยไปเรื่อยเจาะได้เลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วครับราชภัฏยะลานำแล้วนะครับ นี่ครับ อันวาดวลกับผู้เทสำคัญมากๆครับจุดโทษช่วงท้ายเกมสองวินะครับ แล้วยิงไม่พลาดครับเสมอจนได้ครับโอ้โห หนึ่งหนึ่งครับสถานการณ์เป็นราชภัฏภูเก็ตได้เปรียบแล้วครับนี่ถือว่าคึกคักมากครับไอ้มาเนี่ยยะลานั้นต้องการผลชนะนะครับคืนมาตรงกลางแล้วยิงโอ้โหสองประตูต่อหนึ่งครับเอาจนได้ครับโอ้โหทำชิ่งกันมาครับ โยกตัดกลับมาดูครับซ้ายขวามีตรงกลางจ่ายรอดมาแล้วยิงสองหนึ่งครับอ่าสองไปครับสองสองครับราชภัฏยะลาครับ โอ้โห ภูเก็ต ดูครับจะมีนาทีบามยิงอ้าวโอ้โหแล้วโดนเลยไหมครับ ยิงมาไม่ได้ครับแต่ว่าไม่ทันนะครับ แล้วเป็นทางด้านของราชภัฏภูเก็ตนะครับโอ้โหสองนัดเนี่ยรวมแล้วผลเป็นราชภัฏภูเก็ตครับเป็นแชมป์นะครับ โอ้โหจบแล้วครับทางด้านของ ในคู่ชิงชนะเลิศนะครับสองนัดนะครับ เป็นทางด้านของภูเก็ตนะครับได้แชมป์ไปนะครับนัดสองนั้นเสมอนัดแรกนั้นชนะนะครับภูเก็ต
ครับตอนนี้ก็อยู่กับทีมราชภัฏภูเก็ตนะครับที่ได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบประเทศเป็นครั้งที่สองนะครับสมัยที่สองติดต่อกันนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยตบมือก่อนเลยตบมือก่อนเลยเออโอเคอ่ะขอสัมภาษณ์หน่อยน้องอะไรครับผม
ครับชื่อเพชรครับเอ่อ
น้องเพชรอ่าชื่อจริงนาย
ชื่อนายสรวิทย์มณีนวลครับ
โอเคเป็นไงบ้างความรู้สึกของเรา
ก็ เป็นความรู้สึกที่ดีใจครับ เพราะว่าปีที่แล้วก็ได้ได้แชมป์มาด้วย แต่ว่าปีนี้ มีการเตรียมตัวที่ไม่ค่อยพร้อมครับ เพราะว่าเพื่อนๆก็ติด เป็นฝึกสอนครับ
อ๋อ
ไม่มีไม่มีเวลามาซ้อม
โอเค
ด้วยการเตรียมตัวก็ก็น้อยครับ แต่ว่าพอมาแข่งจริงๆ พวกเราก็ ยังมีความเข้าใจกันอย่างอยู่ครับ
อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวถามนิดหน่อยอ่าคนนี้จำได้ปีที่แล้วก็เล่น
ครับผม
แต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยไปอกหักผิดหวังในรอบประเทศที่ธรรมศาสตร์ปีนี้เราเตรียมความพร้อมยังไง
ใช่ครับ ความพร้อมครับ ถึงแม้แม้บางคนไม่ได้ซ้อมมันไม่ได้มาซ้อมไม่ได้ซ้อมเยอะขนาดนั้นแต่เรามีมีระบบระบบอยู่ในตัวแล้วของราชภัฏภูเก็ต
อืม อืมอืมอืมอ่ะสุดท้ายฝากขอกำลังใจแฟนๆราชภัฏภูเก็ตให้ติดตามเชียร์ทีมเราต่อด้วย
ครับผม ครับเจอกันรอบประเทศครับผมฝากแรงเชียร์ยังเชียร์ได้ครับ
อ่า ไปก่อนขอบคุณน้องๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆทั้งสามทีมด้วยนะครับที่ได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบประเทศส่วนน้องๆทีมไหนที่ในปีนี้ยังไม่สมหวังก็ตั้งใจฝึกซ้อมนะครับ จากเรื่องกีฬาฟุตซอลวันนี้เรามีเรื่องราวของซอฟต์พาวเวอร์ครับ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้านกีฬา ที่เป็นกีฬาศิลปะป้องกันตัวประจำชาติไทยอย่างมวยไทยครับ แน่นอนว่านี่คือสิ่งที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเป็นอย่างมากโด่งดังไปทั่วโลกด้วยศิลปะแม่ไม้มวยไทยชาวโลกต่างรู้จักกันดีจนในปัจจุบันนะครับก็มีการเปิดค่ายมวยฝึกสอนมากมายทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศหลายๆประเทศทั่วโลกก็มีค่ายมวยไทยฝึกสอนกันนะครับก็ทำให้ทางรัฐบาลต้องการยกระดับมาตรฐานส่งเสริมการฝึกสอนมวยไทยส่งเสริมมาตรฐานของครูมวยไทยโดยทางด้านกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานได้จัดหลักสูตรฝึกอบรมผู้ฝึกสอนมวยไทยเพื่อให้มีใบอนุญาตในการประกอบอาชีพเพราะว่าปัญหาดั้งเดิมที่ผ่านมานั้นการประกอบอาชีพของครูมวยไทย มักจะมีปัญหาอยู่บ่อยครั้งโดยเฉพาะการไปประกอบอาชีพยังต่างแดนต่างประเทศบางครั้งเสียเปรียบเรื่องสัญญาจ้างกับนายจ้างและบางครั้งก็หามาตรฐานในการฝึกสอนไม่ได้นะครับก็ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงของวงการมวยไทยทางการกีฬาแห่งประเทศไทยและกรมพัฒนาฝีมือแรงงานจึงได้ร่วมมือจับมือกันเพื่อที่จะสร้างมาตรฐานออกใบอนุญาตให้กับครูมวยไทยเพื่อที่จะได้เป็นมาตรฐานสากลเป็นที่ยอมรับจากนานาชาติวันนี้เราก็จะมีบรรยากาศในการอบรมฝึกซ้อม ของนักกีฬามวยไทย ผู้ฝึกสอนมวยไทย มาฝากกันนะครับ เชิญไปชมครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ศูนย์ฝึกกีฬาในร่มการกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมากนะครับด้านหลังของผมนี่ก็เป็นเวทีมวยครับวันนี้นะครับเราจะมาชมการทดสอบมาตรฐานฝีมือครูมวยไทยครับซึ่งเป็นการจัดงานของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยในการที่จะยกระดับพัฒนาฝีมือของครูผู้ฝึกสอนมวยไทยให้เป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วโลกนะครับแน่นอนว่าคนที่มาเข้ารับการอบรมในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นครูมวยอาชีพอยู่แล้วแต่ว่าทำอย่างไรให้มีมาตรฐานเดียวกันเป็นที่ยอมรับจากทั่วโลกเพราะว่ามวยไทยนั้นจะได้รับการผลักดันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ก็ต้องมีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับในสากลนะครับวันนี้เราก็จะมีบรรยากาศการทดสอบนะครับการออกอาวุธนะครับหมัดเท้าเข่าศอกแล้วก็มีการ ทดสอบท่าไหว้ครูให้สวยงามครบถ้วนตามภูมิปัญญาศิลปะวัฒนธรรมของมวยไทยนะครับแล้วก็วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านอารีไกรนารานะครับซึ่งท่านเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับมาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจนักกีฬาด้วยเดี๋ยววันนี้นะครับเรามีภาพบรรยากาศในการทดสอบมาตรฐานครูผู้ฝึกสอนมวยไทยไปชมกันเลยครับ
การทดสอบครั้งนี้นะครับของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานนะครับร่วมกับทางสคมกกทนะครับกระทรวงท่องเที่ยวกีฬาครับร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันผลักดันให้ครูมวยเพื่อที่จะได้วิชาชีพเรียกว่าสาขาอาชีพภาคบริการผู้ฝึกสอนมวยไทยระดับหนึ่งครับผมมีทั้งหมดหกด้านด้วยกันในการประเมินด้านความสามารถนะครับ ด้านความรู้เฉลี่ยเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือก็คือสอบข้อเขียนส่วนด้านความสามารถ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือด้านปฏิบัติทักษะปฏิบัตินั่นเองมีทั้งหมดหกฐานด้วยกันฐานทักษะการใช้หมัดนะครับการใช้หมัด ก็สิบคะแนนนะฮะหมัดต่อไปฐานทักษะการใช้เท้าเตะนะฮะเตะก็สิบห้าคะแนน ฐานที่สาม ทักษะการใช้เท้าถีบสิบห้าคะแนนนะครับฐานที่สี่ หมัดเตะถีบเข่าเข่านะครับเข่าก็ เข่าทั้งหมด สิบคะแนน นะครับฐานที่ห้าทักษะที่ห้าก็คือศอกยี่สิบคะแนน นะทักษะศอกคะแนนสูงนะครับส่วนฐานสุดท้ายฐานที่หกก็คือการไหว้ครูหรือไล่ลำไหว้ครูนั่นเองนะครับ สิบคะแนนครับผมเฉลี่ยแล้วรวมหกฐานแปดสิบคะแนนทักษะของท่าบังคับไม่ว่าจะเป็นกราบ นะครับ กราบสามกราบนะครับเพราะว่าบางครั้งต้องไปสอนทางกลุ่มอิสลามฉะนั้นกราบสามกราบเราจะประกอบไปด้วยหนึ่งกราบพระคุณของพ่อแม่สองกราบพระคุณของครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชากราบที่สามคือสิ่งที่ท่านนับถือนะครับสามกราบฉะนั้นจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องบุดด้าเลยครับจะเป็นเรื่องของมวยไทยเวอร์ไวไปทั่วโลกโดยที่ต้องไม่มีท่าที่สอดเสียดหรือจารีตผิดประเพณีไทยนะฮะโดยเฉพาะไอ้ท่าอะไรที่ไป ล้อเลียนหรือข่มขวัญหรือข่มขู่คู่ต่อสู้
มีความรู้สึกนะนะได้เรียนรู้กับทักษะ กับศาสตร์และศิลป์กับหมัดเท้าเข่าศอกกับเพื่อ จะได้พัฒนาต่อยอดนะตั้งแต่ค่ายมวยไปสู่นะระดับต่างประเทศครับครับเชิญชวนเพราะว่าได้เข้าเรียนนี้จะได้ฝึกฝนนะหนึ่งคือทักษะการเคลื่อนที่สองการนะทักษะการใช้ หมัดเท้าเข่าศอกอะไรเนี่ยครับถึงก็ได้รู้การนะนะนี้ด้วยกับนะนะเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การกีฬาด้วยครับ
กับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนและก็ผู้ที่ติดตาม รายการมวย ทุกๆท่าน แล้วก็พี่น้องประชาชน นะครับ กีฬามวยไทยประกาศให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย หลังจากนั้นแล้วท่านรัฐมนตรีแรงงานท่านพิพัฒน์รัชกิจประการได้รับนโยบาย มอบให้กับ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานซึ่งสังกัดกระทรวงแรงงานได้มาทบทวนครูมวยที่เกี่ยวกับมวยไทยทั้งหมดซึ่งทางกระทรวงแรงงานโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ประกาศเป็นซอฟต์พาวเวอร์มวยไทยซึ่งที่เราได้ทำอยู่ทุกวันนี้เราได้เปิดศูนย์ในกทมสิบหกศูนย์ต่างจังหวัดทุกจังหวัดเพื่อเปิดทบทวน ฝึกอบรมครูมวย ทั้งภาคทฤษฎี และภาคปฏิบัติซึ่งแบ่งคะแนนภาคทฤษฎีห้าสิบคะแนนภาคปฏิบัติห้าสิบคะแนนภาคปฏิบัติ ก็คือการมาซ้อมหกฐานมีเข่ามีศอกตามมาตรฐานของมวยไทยเนี่ยนะครับโดยมีครูมวย มาฝึกสอนให้ใครผ่านตรงนี้ทางกระทรวงแรงงานโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานออกหนังสือเป็นหนังสือประกาศรับรับรองมาตรฐานฝีมือแรงงานนี่คืออาชีพดั้งเดิมของคนไทย เพราะฉะนั้น อาชีพมวยไทยที่ประกาศเป็นซอฟต์พาวเวอร์มวยไทย ก็ถือว่ามวยไทยให้อยู่คู่กับคนไทยตลอดไป
และนอกจากการฝึกอบรมที่กรุงเทพมหานครแล้วนะครับผมก็มีบรรยากาศการฝึกอบรมที่จังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นการจัดฝึกอบรมที่ค่ายครูวอร์มมวยไทยที่เป็นครูมวยไทย A License นะครับมาให้ความรู้กับทางด้านครูมวยไทยที่สนใจอาชีพนี้งานนี้ก็จัดโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานโดยสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสุรินทร์ ได้เข้ามาจัดการอบรมกันนะครับ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดสุรินทร์ครับอยู่ที่ค่ายมวยของครูวอร์มมวยไทยนะครับมีหลักสูตรพัฒนาผู้ฝึกสอนมวยไทยระดับหนึ่งดาวนะครับเป็นการยกระดับมาตรฐานผู้ฝึกสอนมวยไทยของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานในการที่จะกำหนดมาตรฐานนะครับของผู้ที่ทำอาชีพเป็นครูผู้ฝึกสอนมวยไทยให้มีมาตรฐานและก็สามารถเดินทางไปสอนได้ทั่วโลกรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปชมด้านในครับ
สวัสดีครับ ผมนายพงษ์ตั้งจักรพานุพงษ์ตั้งจักรนะครับชื่อเล่นชื่อวอมครับเป็นครูมวยระดับ A License การกีฬาแห่งประเทศไทยครับการอบรมครั้งนี้เนี่ยเป็นการอบรมของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับเป็นหลักสูตรครูมวยไทยระดับหนึ่งนะครับ เป็นการอบรมเกี่ยวกับการพัฒนา บุคลากรที่เกี่ยวกับการประกอบวิชาชีพมวยไทยโดยตรง
ครับ
นะครับถามว่าที่มีตรงนี้เข้ามาเนี่ยก็เพื่อ support นะครับแล้วก็เกี่ยวเนื่องกับใบประกอบวิชาชีพ
ครับผม
นะครับยกตัวอย่างง่ายๆเช่นเวลาครูมวยไปต่างประเทศ
อืม
จะต้องใช้ใบประกอบวิชาชีพ
ครับผม
แต่เรื่องของเรื่องคือมันก็จะต้องมีระดับของมาตรฐานฝีมือแรงงานด้วย
ครับผมอืม
ยกตัวอย่างในกรณีที่ถ้าเกิดปัญหา กับนายจ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าจ้างเป็นเรื่องการ
ครับผม
จ้างงาน
ครับผม
หรือ หรือสัญญางาน
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานไม่ได้เข้าไปร่วมด้วย
ครับผม
เมื่อมีปัญหาเนี่ย ทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเขาไม่สามารถเข้าไป support
อืม
ครูมวยที่เกิดปัญหาในเรื่องเหล่านี้ได้
อืมก็คือกระทรวงแรงงาน
ใช่ครับ
อืม
ทีนี้ก็เลยมีการ จัดมาตรฐานตรงนี้ขึ้นมา
อืมอืมอืม
เพื่อพัฒนาแล้วก็เข้าไป support
อืมอืม
ครูมวยให้มัน ครบวงจร
อืมอืมอืม
ในระบบเพราะถ้าเปรียบลักษณะของ license ก็เหมือนเป็นใบประกอบวิชาชีพ
อืม ครับ
ครับส่วนของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยก็เหมือนเป็นสวัสดิการ
ครับ
ที่เข้ามาช่วย support เวลาครูมวยไปแล้วมีปัญหาไม่ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศ
อืม
รวมถึงการควบคุม
อืมอืม
ของระดับฝีมือแรงงาน
อืม
ต้องยอมรับว่าทั่วโลกเนี่ย
อืม
รู้จักมวยไทย
ครับ อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่ทั่วโลกรู้จักคือทั่วโลกยังไม่รู้จักประเทศไทย
อืมอืมอืม
เมื่อเราต้องการเป็นซอฟต์พาวเวอร์ เราจะต้องการนำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือเป็นการตัว ไปเอาไปนำไปในประชาสัมพันธ์
อืมอืม
ประเทศเราเพื่อดึงเงินดึงรายได้ดึงชื่อเสียงนี้รู้จักกลับมาประเทศแน่นอนเราต้องมีสิ่งที่มันเป็นแกนกลางให้ได้
อืม อืม อืมอืมอืม
หลักสูตรตัวนี้เนี่ยจะเปรียบเสมือนแกนกลาง
อืม
เพราะคนส่วนใหญ่เวลาพูดถึงมวยไทยเนี่ย ก็มีการเตะต่อยต่อสู้เป็นหลัก
อืม อืมอืม
ถูกไหมครับ
อืม
ซึ่งจริงแล้วมวยไทยเราเนี่ยมีมากกว่านั้น
อืมคือว่าคนก็เห็นภาพในเรื่องของความรุนแรงเลือดใช่ไหม
ก็ไม่ได้อยากพูดถึงเรื่องความรุนแรงแต่พูดถึงว่าเป็นการต่อสู้เป็นอาชีพ
อ่า อ่าอ่าเป็น ศิลปะป้องกันตัวเป็นการเป็นกีฬาอ่าอ่า
อ่าเป็นอาชีพเป็นกีฬา
อ่า
ในลักษณะนั้น
ครับผม
คนเราทุกวันนี้รู้จักมวยไทยในในมิติของกีฬาเป็นหลัก
อืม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 
แต่จริงแล้วมวยไทยเนี่ยมี มิติของศิลปวัฒนธรรมหรือ culture
อืม อืมอืม
ที่เราสามารถเอานำไปเผยแพร่ให้ทั่วโลกเนี่ยรู้จักมวยไทย บวกกับรู้จักประเทศไทยเข้าไปด้วย สำหรับผมเนี่ย ทุกอย่างมันต้องมีการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราไม่ได้การันตีหรือจะบอกได้เลยว่ามันจะดีหรือไม่ดี แต่สิ่งที่ผมทำณตอนนี้คือการพัฒนา นะครับที่การพัฒนาเนี่ยมันจากด้านเดียวเนี่ยมันไม่มีทางพัฒนาไปได้อย่างอย่างมั่นคง เราต้องพัฒนาในหลายๆด้านและรอบด้านครอบคลุม เมื่อมีการพัฒนารอบด้านและครอบคลุมแล้วเนี่ยมันจะก้าวไปด้วยความมั่นคงณตรงนี้เนี่ยเป็นโอกาสและเป็นการเริ่มต้นที่จะสร้างความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นเรื่อง มาตรฐานของครูมวยไทย มาตรฐานของการประกอบวิชาชีพมาตรฐานของหลักสูตรความรู้ที่จะเป็นแกนกลางที่จะนำไปถ่ายทอด เมื่อเรามีแกนกลางมีสิ่งพวกนี้แล้วเนี่ย เราสามารถนำไปปรับใช้แล้วก็ถ่ายทอดต่อไปอย่างเป็นแนวทางเดียวกัน เมื่อมีแนวทางที่ชัดเจนมีองค์กรหน่วยงานที่เข้ามา support ได้ชัดเจนนี่เป็นโอกาสอย่างดีเลยที่เราควรจะมาเข้าร่วม แล้วก็มารับความรู้ณตรงนี้เอาไว้เพื่อพัฒนาต่อไปแล้วก็นำมวยไทยต่อไปให้พัฒนาในรูปแบบทุกด้านครบวงจร มันสามารถพัฒนาได้ทั้งมวยไทยประเทศไทยหน่วยงานรวมถึง วิชาชีพและตนเองด้วยอยากให้ครูมวยทุกท่านเนี่ย เข้ามารับความรู้ในเรื่องตรงนี้ นะครับแล้วก็นำไปถ่ายทอดเป็นแกนกลางเป็นสิ่งที่นำไปถ่ายทอดเป็นในแนวเดียวกันทิศทางเดียวกัน ถูกต้อง ทั้งเรื่องวัฒนธรรมประเพณีองค์ความรู้แล้วก็การประกอบวิชาชีพ ไปอย่างมั่นคงด้วยกันครับผม
วันนี้ก็หมดเวลาของรายการเส้นทางกีฬาลงแล้วนะครับ อย่าลืมหาเวลาว่างในการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีของท่านทุกคนผมและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ